ตอนนี้ผมกำลังหาบริษัท รับทำเอกสารเกี่ยวกับของเกาหลีนะครับ K K A T E นะครับ ตอนนี้ผมอยู่เชียงใหม่นะครับ กำลังเดินหาบริษัทนี้อยู่ เพราะว่าถ้าลงทะเบียนไปผมจะต้องลง กลัวไม่ผ่าน ผมก็เลยต้องหาบริษัทนะครับ ที่ต้องลงให้นะครับ ต้องจ้างเขานะครับ ผมอยากไปเที่ยวเกาหลีก็เลยว่าหารับ หาบริษัทที่เขารับทำ เกี่ยวกับการลงทะเบียนนะครับ กำลังหาบริษัทอยู่ครับ บรรยากาศตอนนี้ก็อากาศพอดีนะครับ ไม่ได้ร้อนมาก ไม่ได้ แบบหนาวมากครับ พอดี แต่เมื่อเช้านี้ก็คือหนาวมากนะครับ ตอนค่ำๆครับ ประมาณตีสี่ตีห้า อากาศหนาวมาก เมื่อกี้นี้ผมถาม คนแถวนี้นะครับ เขาบอกว่ามีร้านรับทำ วีซ่านะครับ ก็น่าจะทำเกี่ยวกับการ ลงทะเบียน K A T E นะครับ ของเกาหลีนะครับ อันนี้ผมแบบชอบมากนะครับ แบบอยากไปเกาหลีสักทีนะครับ ไม่เคยได้ไปนะครับ ไปเที่ยวนะครับ นี่ครับ อำเภอเมืองเชียงใหม่ใหญ่มากนะครับ ใหญ่ ผมผมยกนิ้วว่าเป็นอะไรที่แบบใหญ่มาก มัน มันเที่ยวได้สบายนะ คือขนาดอยู่ในเมืองอากาศก็ยังหนาว ก็ยังหนาวก็ยังเย็นนะครับ อากาศดีมากนะครับ แดดก็ไม่ได้ร้อนจัดนะครับ ฝนตกช่วงนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับ ก็หมดหน้าฝนแล้ว พอดีผมอยู่แถวหอ ผมก็เลยไม่ใช้รถนะครับ เดินเอาดีกว่าครับ ออกกำลังกายด้วย เดี๋ยวผมขอเดินหาก่อนนะครับว่า ร้านรับทำอยู่ไหน สรุปผมก็คือ เข้าไปถามแล้วนะครับ เข้าไปถามแล้วว่าทำ การลงทะเบียนนะครับ ถ้าเป็นหน้าพาสขาวมันจะยากหน่อยครับ จะอยู่ที่ประมาณ พันห้าร้อย นะครับ ได้สอบถามแล้วประมาณ พันห้าร้อย เลย แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่บอกว่า เอ่อ มันอยู่ที่ดุลพินิจดุลพินิจของทางเจ้าหน้าที่ ของทางของทางเจ้าหน้าที่นะครับ ว่าจะผ่านไม่ผ่านนะครับ ทางที่เราสมัครนะครับ K A T E อะไรเนี่ยนะครับ ของเกาหลีนะครับ เราไม่ได้มีเมื่อกี้เจ้าหน้าที่ก็ถามอยู่ว่า เอ่อไปทำงานหรือไปเที่ยวอย่างเงี้ย หรือจะเป็นผีน้อยอย่างเงี้ยผมเลยตอบตรงๆว่าคือผมไปเที่ยวนะครับ ผมไม่ได้ไป ทำงานนะครับ ผมไม่มีจุดประสงค์ที่จะต้องไปแบบผิดกฎหมายนะครับ และอีกอย่างมันทำให้แบบเสื่อมเสียนะครับ ทำให้บ้านอ่าประเทศไทยเสื่อมเสียไปด้วย ถามว่ามันคนคนที่เขาแท็กไปหรือผีน้อยไปก็คือเขาอาจมีความจำเป็นนะครับเขาอาจมีความจำเป็นที่เขาต้องไปสู้ชีวิตเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวของเขานะครับ แต่สำหรับผมอะคือไม่ได้จำเป็นนะครับ เราไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น ก็เลยไม่ได้อยากต้องการที่จะไปแบบผีน้อยนะครับ และอย่างคือเจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าเราสมัครสามรอบ สมมติรอบแรกไม่ผ่าน รอบสองไม่ผ่าน รอบสามไม่ผ่าน ถ้าไม่ผ่านสามรอบตรงเนี้ย เราก็ต้องไปยื่นเอกสารที่อ่าตมของเกาหลีนะครับ แล้วเขาก็จะถามเราว่าต่างๆนู่นนี่ครับเมื่อกี้ผมเจ้าหน้าที่ก็จะแจกแจงให้ผมแล้วเรียบร้อย ผมก็เข้าใจอยู่ว่าสิ่งที่เจ้าหน้าที่เขาแจ้งมาคือ เราเข้าใจสิ่งที่เขาพูด แล้วเราก็รู้ว่าสิ่งที่เราไปเราอยากไปคือเราไปด้วยความบริสุทธิ์นะครับ อย่างนี้ แต่เข้าใจบางท่านนะครับที่เขาไปแบบผีน้อยแล้วเขาเหมือนกับแท็กเข้าไปนะครับแล้วไปทำงาน อันนี้ก็ควรที่พิจารณาตัวเองนะครับ แต่ก็ไม่ได้มาซ้ำเติมนะครับ แต่ก็เข้าใจอยู่ว่าทุกคนมีเป้าหมายตัวเองนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรสู้ต่อไปนะครับทุกคนก็เป็นกำลังใจให้ แต่ก็ไม่ได้แบบให้ไปในทางที่ผิดนะครับ เราทำ K E อะไร Y Y E อะไร T E เนี่ยเราไม่ได้ไปเพื่อเพื่อผิดนะครับ ไม่ได้แนะนำทางทางที่ผิดนะครับ แต่ผมแนะนำทางที่ถูกนะครับ ให้ไปถูกต้องแล้วก็ไปเที่ยวให้ไปเที่ยวนะครับ เราไม่ใช่ไปผีน้อยนะครับ